สวัสดีครับวันนี้พวกเรานำเสนอเรื่องการศึกษาคุณสมบัติทางกลของวัสดุเชิงประกอบพอลิเมอร์เสริมแรงด้วยเส้นใยผักตบชวานะครับ ของงานวิศวกรรมของเรานะครับ สำหรับที่มาและความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยในปัจจุบันนี้เนี่ยมีการใช้ไฟเบอร์กลาสหรือว่าเส้นใยแก้วเนี่ยในการสร้างสรรค์และผลิตภัณฑ์ ของต่างๆอย่างมากมายนะครับ แล้วเขาเนี่ยใช้ประธานสารเส้นใยกับเรซินรวมกันเนี่ยเขาเรียกการรวมตัวของวัตถุดิบ2ชิ้นนี้ว่าการคอมโพสิตนะครับ ซึ่งทำให้เส้นใยเนี่ยสามารถใช้ได้กับหลากหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็หลากหลายแนวทางซึ่งขึ้นอยู่กับผู้จัดทำนะครับ ในจุดนี้เนี่ยเราเลยเห็นว่า เราสามารถนำเส้นใยธรรมชาติหรือเส้นใยผักตบชวาเนี่ยมาช่วยในการทดแทนเส้นใยไฟเบอร์กลาสได้เราจึงตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าเนี่ยหากเราใช้เส้นใยธรรมชาติเนี่ย มันจะเป็นยังไงและผลออกมาเป็นยังไงเราก็จะมีการทดสอบคุณสมบัติทางเชิงกลด้วยนะครับว่าหลังจากเรานำไปใช้แล้วหรือแปรรูปแล้วเนี่ยจะส่งผลดียังไงบ้างครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของงานนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเพื่อศึกษาวัสดุเส้นใยจากธรรมชาติหรือเส้นใยผักตบชวานั่นเองนะครับ แล้วก็เส้นใยแก้วหรือเส้นใยสังเคราะห์ที่เราทำการขึ้นรูปกลายเป็นวัสดุผสมไฟเบอร์กลาสแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็คือเพื่อศึกษาคุณสมบัติทางกลของวัสดุเส้นใยผักตบชวานั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับ เพื่อศึกษาความแตกต่างของเส้นใยสังเคราะห์และเส้นใยผักตบชวานั่นเองนะครับ โดยก่อนทำชิ้นงานนะครับสำหรับแม่พิมพ์เราจะทำการนำยา TPA ไปทาที่แม่พิมพ์ทั้งตัวฝาปิดและตัวแม่พิมพ์นะครับ เพื่อป้องกันการติดของตัวชิ้นงานกับตัวแม่พิมพ์นั่นเองนะครับ และก็ง่ายต่อการแกะอีกครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำงานเบื้องต้นนะครับ การทำชิ้นงานของเราเนี่ยคือเริ่มต้นด้วยการเรานำเส้นใยผักตบชวาเนี่ยอัดเข้าลงแม่พิมพ์ของเรานะครับ ซึ่งแม่พิมพ์เนี่ยเราก็จะทำการเตรียมเอาไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจึงนำเส้นใยแก้วหรือเส้นใยสังเคราะห์เนี่ยมา รวมกับเส้นใยผักตบชวาโดยการจัดเรียงเป็นชั้นๆๆนะครับ จากนั้นเราจึงนำเรซินเนี่ยมาเท เข้าไปตามชั้นที่เราวางไว้นะครับ โดยการนำลูกกลิ้งเนี่ยรีดตัวชิ้นงานของเราเพื่อไล่อากาศออกนะครับ เพื่อไม่ให้มีอากาศเข้ามาแทรกในชิ้นงานของเรานะครับ จากนั้นแล้วเราจะทำการบีบอัดไปอีกครั้งด้วยน้ำหนัก ตามหน้าที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ เพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยออกมาเป็นแผ่นๆนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแผ่นดังรูปเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็น รูปเล็กๆน้อยๆจากขั้นตอนการทำชิ้นงานของเรานะครับ สำหรับต่อไปนะครับ ขั้นตอนการทดสอบชิ้นงานนะครับ การทดสอบชิ้นงานเนี่ยเราต้องมีการเตรียมชิ้นงานของเราในการทดสอบด้วยนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เราจะมีวิดีโอสำหรับการขั้นตอนการ ตัดชิ้นงาน แล้วก็การนำชิ้นงานไปทำจุดเบ้าหรือว่าจุดรอยบากตามการทดสอบนั้นๆนะครับ สำหรับการทดสอบคุณสมบัติการต้านทานแรงดึงนะครับหรือคือการทดสอบ tensile นะครับโดยใช้เครื่องทดสอบ tensile เนี่ยโดยเครื่องของเราเนี่ยจะทดสอบชิ้นงานเนี่ยมาตรฐานของเราเนี่ยอยู่ที่มาตรฐาน ASTM D638 Type 4 นะครับหรือคือการทดสอบคุณสมบัติแรงดึงของพลาสติกนั่นเองนะครับ สำหรับชิ้นงานเราเนี่ยครับเครื่องทดสอบเนี่ยของเราเนี่ยทดสอบด้วยการใช้แรงเนี่ยดึงจากสองฝั่งทั้งฝั่งบนและฝั่งล่างนะครับโดยการดึงเนี่ยแรงที่การดึงอยู่ที่10กิโลกรัมนะครับหรืออยู่ที่ 10,000 นิวตันนะครับและความเร็วในการดึงอยู่ที่10มิลลิเมตรต่อนาทีนะครับ เมื่อเราดึงเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ดึงกันไปเรื่อยๆจนชิ้นงานเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปไปไม่ว่าจะเป็นการยืดการหักการงอหรือการขาดก็ตามนะครับจากนั้นเราจึงนำผลจากเครื่องทดสอบเนี่ยมาบันทึกค่านั่นเองนะครับ และรูปนี้คือตัวอย่างชิ้นงานหลังจากที่ผ่านการทดสอบ tensile test หรือว่าทดสอบแรงดึงแล้วนะครับ โดยชิ้นงานเนี่ยก็จะมีการ แตกหักนะครับจากการทดสอบแรงดึงนั่นเองนะครับ การทดสอบแรงกระแทก แบบ IZOD ครับเราจะทดสอบด้วยเครื่องทดสอบแรงกระแทก Pendulum Impact Testing นะครับ โดยการทดสอบของเราเนี่ยชิ้นงานของเราเนี่ยใช้มาตรฐานเป็น ASTM D638 หรือก็คือมาตรฐานสำหรับพลาสติกและเรซินเองนะครับสำหรับแรงกระแทก โดยชิ้นงานเนี่ยเรานำชิ้นงานไปทำรอยบาก จากตามมาตรฐานนะครับ เมื่อเรานำชิ้นงานไปทำรอยบากแล้วเนี่ยเราจึงนำเข้าเครื่องนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะมีร่องที่ล็อกเข้ากับรอยบากก็คือจุดที่จะเป็นจุดรับแรงกระแทกนะครับ เป็นฝั่งด้านบนของตรงรอยบากนะเพื่อรับแรงกระแทก จากเครื่อง Pendulum Testing นั่นเองนะครับ โดยการทำงานเครื่องคือหลังจากที่เราทำการ calibrate เครื่องแล้วเนี่ย เราต้องเตรียมเครื่องแรงกระแทกของเราเนี่ยเอาไว้ในมุมที่ พอเหมาะพอดีนะครับ จากนั้นแล้วเราจึงทำการเซตค่าเครื่องสำหรับการทดสอบนะครับ จากนั้นเมื่อเราเปิดใช้งานเครื่องเนี่ยลูกตุ้มก็จะ ร่วงจากด้านบนหรือจุดที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงมากระแทกกับชิ้นงานนะ จากนั้นเราจึงจะบันทึกค่าได้นะครับผมจากเครื่องทดสอบนั่นเองครับ และในรูปนี้คือตัวอย่างของชิ้นงานที่ผ่านการทดสอบแรงกระแทกแบบ IZOD นะครับ โดยจุดที่เป็นรอยบากเนี่ยก็คือจุดที่แตกหักนะครับทำให้ชิ้นงานเนี่ยมีการถูกแตกหักไปครับ จากการที่เครื่องทดสอบแรงกระแทกเนี่ยด้วยลูกตุ้มเนี่ยลงมาที่กระแทกที่ชิ้นงานทำให้ชิ้นงานเกิดการหักทางรูปนี้นะครับ
การทดสอบการดัดงอนะครับ หรือการทดสอบ T-point bending นะครับแล้วมาตรฐานที่เราใช้เนี่ยจะเป็น ASTM D790 นะครับ โดยมาตรฐานนี้เนี่ยจะเป็นการวัดคุณสมบัติทางกลอัดของพลาสติกครับ โดยขนาดชิ้นงานตามมาตรฐานกำหนดนะครับ ความหนาจะเป็น จะตามชิ้นงานที่หล่อขึ้นนะครับ แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่ 15 มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ 60 มิลลิเมตรครับ ก่อนที่เราจะทำการเซตชิ้นงานเนี่ย เราต้อง ทำการวัดจุด center ของชิ้นงานครับ แล้วก็วัดออกไปทั้งซ้ายและขวาจากจุด center นะครับ อย่างละ 18 มิลลิเมตรครับ เพื่อที่จะให้เท่าระยะฐานครับ หรือ L นะครับ อยู่ที่ 36 มิลลิเมตรครับ เพื่อที่จะให้เซตชิ้นงานได้ตรงตามมาตรฐานครับ และจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเซตที่โปรแกรมนะครับ แรงที่เราใช้ในการกดเนี่ยจะอยู่ที่ 10 กิโลกรัมครับ หรือ 10,000 นิวตันครับ และความเร็วที่ใช้ในการกดเนี่ยจะอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรต่อนาทีครับ และในรูปนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างของลักษณะการแตกหักของชิ้นงานในการทดสอบการดัดงอครับ ในส่วนนี้จะเป็นการทดสอบแรงอัดนะครับ มาตรฐานที่เราใช้เนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือมาตรฐาน ASTM D695 และ D1621 ครับ เราจะมาใช้ร่วมกันนะครับ โดยใช้ specimen หรือค่าตัวอย่างนะครับ โดยเราจะเตรียมลักษณะชิ้นงานเนี่ยจากมาตรฐาน D1621 ครับ และวิธีการเตรียมชิ้นงาน แล้วก็การทดสอบเป็นมาตรฐาน D695 ครับ ซึ่งจะเป็นมาตรฐานที่ใช้ในการวัดคุณสมบัติทางกลอัดของพลาสติกครับ โดยขนาดของชิ้นทดสอบตามมาตรฐาน ASTM D1621 เนี่ยจะกำหนดเป็นความหนาตามขนาดชิ้นงานที่หล่อขึ้นครับ แล้วก็ความกว้างและความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 1 นิ้วครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมนะครับ แรงที่ใช้ในการกดเนี่ยจะอยู่ที่ 10 กิโลกรัมหรือ 10,000 นิวตันครับ แล้วก็ความเร็วในการกดเนี่ยจะอยู่ที่ 10 มิลลิเมตรต่อนาทีครับ และในรูปนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างลักษณะการแตกหักของการทดสอบแรงอัดนะครับ
ครับสำหรับในหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับภาพถ่ายที่ได้จากกล้องจุลทรรศน์นะครับผม ในภาพถ่ายที่ได้จากกล้องจุลทรรศน์นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะเก็บภาพทั้งหมด 9 ภาพต่อ 1 ชิ้นงานนะครับผม โดยจะเก็บภาพเรียงลำดับตามเลข 1 ถึง 9 โดยที่เราจะเริ่มเก็บภาพบริเวณมุมซ้ายสุดของชิ้นงาน และไปจบที่มุมบนขวาสุดของชิ้นงานครับ โดย pattern ลำดับของตัวเลขนั้นจะเรียงเหมือนกับตำแหน่ง numpad บนคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์นะครับ โดยตัวชิ้นงานครับผมจะเป็นชิ้นงานรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดความกว้าง 1 เซนติเมตรและมีความหนา 2 มิลลิเมตรครับผม และใช้อัตราขยายของกล้องจุลทรรศน์อยู่ที่ 500 ไมโครเมตรครับผม โดยในการที่จะส่องชิ้นงานเราจะให้เส้นใยนั้นเรียงกันไปในทางทิศทางแกน x นะครับ โดยชิ้นงานที่ตัดนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
หลังจากที่เราได้ ทำการทดสอบชิ้นงานทุกชิ้นแล้วนะครับ เราก็จะ นำผลที่ได้เนี่ยมาพลอต เป็นค่าเพื่อให้ได้ค่ามาไปในการคำนวณ stress strain นะครับ โดยเราจะเอารูปที่เราถ่ายจากเครื่องเนี่ยมาพลอตโดยโปรแกรม Engage Digitizer นะครับ โดยขั้นตอนเนี่ย ก็จะเริ่มจากเราถ่ายรูปมาใช่ไหมครับ เราก็จะ import อันนี้ผมทำอะไร import ครับลืมไป เราจะได้กราฟนี้มาใช่ไหมครับ เราก็ เครื่องมือแรกครับ พอเราได้รูปนี้มาแล้ว เรา insert รูปมาแล้ว เราก็จะ ใช้เครื่องมือที่ว่า exit point tool นะครับ ในการกำหนด จุดแกน x แกน y นะครับ เป็นจุด00นะครับ นี่ก็เป็น x 3 y 0นะครับ นี่ก็เป็น x 0 y 3500นะครับ แล้วต่อไปเราก็ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าPoint Match Tool นะครับ โดยเราจะทำการกดจุด ไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นเริ่มจากจุดเริ่มเลยนะครับ ต้องเพ่งนิดนึงเพราะต้องใช้ความแม่นยำ หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะครับ คลิกตามเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำการ export ครับ ไปที่ไฟล์แล้วกด export ครับ แล้วก็กด save ได้เลยครับ มันจะ save เป็นExcel ให้ครับ รอสักครู่นะ เดี๋ยว เมื่ออันนี้จะเป็นค่าที่เรา ได้จากโปรแกรมนะครับ จากนั้นเราจะเอา2ค่านี้ ไปทำการคำนวณหา stress strain นะโดยจะมีลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้จะเป็นแรงยืดและแรงกดนะครับ ของที่เราได้จากโปรแกรม นะ อาจจะมีค้างนิดนะคอมไม่ค่อยดี และ ในช่องสีเหลืองก็คือค่าที่เราคำนวณได้ครับ จะเป็น stress กับ strain ดังนั้นเราก็จะเอาไปคำนวณหาค่าอื่นต่อครับ เพื่อที่จะใช้การพลอตกราฟหรือหาค่า modulus หาค่า strain ของแต่ละชิ้นนะฮะประมาณนี้
ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของผลการดำเนินงานนะครับ โดยตารางนี้เนี่ยจะแสดงอัตราส่วนผสมที่ใช้ในแต่ละอัตราส่วนนะครับ ซึ่งเนี่ยจะประกอบด้วยส่วนประกอบหลักก็คือเส้นใยตบชวา ใยแก้ว เรซิน ตัวเร่งแข็ง น้ำหนักที่ใช้กด และก็ระยะเวลาที่ทิ้งไว้ครับ โดยอัตราส่วนผสมเนี่ยจะถูกระบุไว้ในคอลัมน์แรกของตารางนะครับ เช่น 90 10 70 30 50 50 30 70 และ 10 90 ครับ ต่อมานะจะเป็น ลักษณะการเรียงชั้นของแต่ละอัตราส่วนครับ เพราะว่าในแต่ละส่วนเนี่ยเราจะเรียงชั้นไม่เหมือนกันครับ ในอัตราส่วน 90 10 เนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ชั้นครับ โดยสีเขียวเนี่ยจะเป็นแทนเส้นใยตบชวานะครับ แล้วก็สีแดงจะเป็น ชั้นใยแก้วนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะการรวมชั้นของเส้นใยระหว่างเส้นใยผสมชวากับใยแก้วก็คือในวงเล็บเนี่ยจะนับเป็น 1 ชั้นครับ แล้วก็เราจะเทเรซินเนี่ยในแต่ละชั้นชั้นละ 150 กรัมครับ น้ำหนักกดอยู่ที่ 12 กิโลกรัมครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของอัตราส่วน 70-30 ครับ จะมีทั้งหมด 5 ชั้นครับ แล้วก็จะมีในการรวมชั้น ของเส้นใยแก้วกับเส้นใยผักตบชวาที่รวมนับเป็น 1 ชั้นเหมือนกับ ของอัตราส่วน 90-10 เช่นกันครับ ในอัตราส่วนนี้เนี่ยเราจะเทเรซินชั้นละ 200 กรัมครับ น้ำหนักกดอยู่ที่ 12 กิโลกรัมครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของอัตราส่วน 50-50 นะครับจะมีทั้งหมด 4 ชั้นครับ และเราก็จะทำการรวมชั้นระหว่างเส้นใยผักตบชวากับใยแก้ว เป็นคู่กันนะครับ นับเป็น 1 ชั้นเหมือนเดิม แล้วก็เราจะเทเรซินเนี่ยแต่ละชั้นชั้นละ 250 กรัมครับ แล้วก็น้ำหนักกดอยู่ที่ 4 กิโลกรัมครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราส่วน 30-70 นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชั้นครับ โดยเราจะรวม ผักตบชวากับใยแก้วเนี่ยดังรูปเลยครับ บนกับล่าง แล้วก็ตรงกลางจะเป็นเส้นใยผักตบชวาแค่ชั้นเดียวครับ แล้วก็จะเทเรซินชั้นละ 300 กรัมครับ แล้วก็น้ำหนักกดจะอยู่ที่ 8 กิโลกรัมครับ ต่อไปนะจะเป็นอัตราส่วนสุดท้ายครับ ก็คืออัตราส่วน 10-90 ครับ จะมีทั้งหมด 3 ชั้นครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะไม่มีการรวมชั้นนะครับ เราจะแบ่งเป็นชั้นๆของ ระหว่างเส้นใยผักตบชวากับใยแก้วเลยครับ โดยจะเทเรซินชั้นละ 200 กรัมครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1.3 กิโลกรัมครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นผลการทดสอบคุณสมบัตินะครับ กราฟนี้จะเป็นกราฟตัวอย่างนะครับ ที่จะมีในทุกการทดสอบทุกอัตราส่วนนะครับ โดยกราฟนี้เนี่ยจะแสดงค่า stress strain ในแต่ละองศานะครับ โดยจะมี 0 45 90 โดยกราฟทางซ้ายนะครับจะเป็น แสดงค่า stress นะครับ แล้วก็กราฟทางขวาจะเป็นค่า strain ครับ ต่อมาครับจะเป็นผลที่ได้จากการทดสอบนะครับ โดยเราจะนำค่า stress strain สูงสุดในแต่ละองศาของแต่ละอัตราส่วนเนี่ยมาเฉลี่ยกันครับ และนี่จะเป็นผลการทดสอบการต้านทานแรงดึงครับ โดยกราฟทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นค่า stress สูงสุดครับ แล้วก็ทางขวามือเนี่ยจะเป็นค่า strain ครับ แล้วก็ในส่วนนี้ครับจะเป็นผลการทดสอบแรงกระแทกนะครับ การทดสอบแรงกระแทกเนี่ยจะมี 2 ค่าที่เราต้องการทราบนะก็คือพลังงานดูดซับหรือ absorb energy ครับ แล้วก็ค่าแรงกระแทกสูงสุดครับก็คือ impact stress ครับ แล้วก็ผลเนี่ยจะแสดงในกราฟเลยครับ โดยกราฟทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นค่าพลังงานดูดซับครับ แล้วก็กราฟทางขวาจะเป็นค่าแรงกระแทกครับ และนี่ก็จะเป็นผลการทดสอบการดัดงอนะครับ โดยกราฟทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นค่าความเครียดแรงกดสูงสุดครับหรือ ultimate flexural stress นะครับ แล้วก็กราฟทางขวามือเนี่ยจะเป็นค่าความเครียดครับหรือ strain นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นผลการทดสอบแรงอัดนะครับ โดยจะแสดงดังกราฟเลยครับ โดยกราฟทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นค่าความเค้นแรงอัดสูงสุดนะครับ หรือ ultimate compressive stress นะครับ แล้วก็กราฟทางขวามือเนี่ยจะเป็นค่าความเครียดแรงอัดครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า strain นั่นเองครับ
ต่อไปผมจะเป็นชุดภาพถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์ของอัตราส่วน แต่ละอัตราส่วนนะครับ โดย มีจุดประสงค์เพื่อที่จะ ศึกษาและเปรียบเทียบการเรียงตัวและโครงสร้างของเส้นใยของแต่ละอัตราส่วนนะครับผม โดยจะเริ่มจากอัตราส่วน 90 ต่อ 10 นะครับ เห็นว่าเส้นใยธรรมชาติจะมีการกระจาย ตัวที่ทั่วถึงทั้ง ชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานเทสสำหรับใช้ส่องกับกล้องจุลทรรศน์นะครับผม แล้วก็จะเรียงไปทางที่ทางที่ ไปในทิศทางเดียวกันครับ โดยจะมี แค่จุด เล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับ ที่เราจะเห็นว่ามันเป็นช่องว่างๆสีดำๆนะครับผม โดยช่องว่างสีดำๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยสีใสๆนะครับ ก็คือ พื้นที่ที่เป็นเส้นใยสังเคราะห์ผสมกับ เนื้อของเรซินครับ ครับผม แล้วต่อมาก็จะเป็นของอัตราส่วน 70 ต่อ 30 นะครับผม อัตราส่วน 70 ต่อ 30 จะมีความคล้ายคลึงกับอัตราส่วน 90 ต่อ 10 นะครับ ต่อไปจะเป็นของอัตราส่วน 50 ต่อ 50 นะครับผม จะเห็นว่า จะมีบางจุดที่เส้นใยธรรมชาติกระจายตัวไปไม่ทั่วนะครับผม จะเห็นในบริเวณ ช่องที่ 3 นะครับ ก็คือ รูปภาพด้านขวาล่างนะครับผม จะเป็น ช่องว่างสีดำครับผม ก็คือบริเวณนั้นเส้นใยธรรมชาติจะกระจายตัวไปไม่ทั่ว และก็เป็น พื้นที่ที่ เส้นใย สังเคราะห์ผสมอยู่กับ เนื้อเรซินนะครับผม ต่อไปผมจะเป็นชิ้นงานอัตราส่วน 30 ต่อ 70 นะครับผม จะเห็นว่า ตัวเส้นใยธรรมชาติครับก็จะกระจายตัว แล้วก็จริงแต่ว่า จะมีความ เบาบาง กว่าถ้าเทียบกับอัตราส่วนก่อนหน้าครับ และอันสุดท้ายผมจะเป็นอัตราส่วน 10 ต่อ 90 นะครับผม ที่จะเห็นได้ชัดที่สุดนะครับว่าเส้นใยธรรมชาติกระจายตัวได้ไม่ครอบคลุม แล้วก็จะ มีพื้นที่ที่เป็น สีดำที่ชัดเจนนะครับ
ต่อมานะครับจะเป็นคุณสมบัติเชิงกลของแต่อัตราส่วนนะครับ โดยตารางนี้เนี่ยเราจะนำค่าการทดสอบในแนวรีด 90 องศาของทุกการทดสอบเลยนะครับ มาใส่ ในตารางนี้ครับ โดยจะมี คุณสมบัติเชิงกลดังนี้ครับ คือความทนแรงดึงสูงสุด พลังงานดูดซับ ความทนต่อแรงกระแทก ความทนต่อแรงดัดงอสูงสุด ค่ามลรัฐยืดหยุ่น และ ความทนแรงอัดครับ โดยตารางนี้เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยวิเคราะห์และเปรียบเทียบคุณสมบัติของวัสดุที่ผสมในอัตราส่วนต่างๆนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้งานเฉพาะทางของวัสดุนั้นๆครับ
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของสรุปผลนะครับผม ในส่วนของสรุปเนี่ยก็จะแบ่งเป็นการสรุปตามมาตรฐานการทดสอบนะครับ ตามการทดสอบที่เราทดสอบ 4 การทดสอบนะครับผม โดยจะเริ่มจากการทดสอบแรกคือ การทดสอบคุณสมบัติต้านทานแรงดึงนะครับผม เราจะทดสอบตามมาตรฐาน ASTM D 638 Type 4นะครับผม สรุปได้ว่ามุมการเรียงตัวของเส้นใยที่มุม 90 องศาเนี่ยจะให้ค่าความเค้นแรงดึงที่สูงที่สุด และนำมาเฉลี่ยกับมุมที่เหลือเนี่ยจะพบว่าอัตราส่วน 10 90 จะให้ค่าความเค้นแรงดึงที่สูงที่สุด และรองลงมาคืออัตราส่วน 70 30 30 70 90 10 50 50 โดยให้ค่าความเค้นแรงดึงสูงที่สุดคือ 21.5 9.8 6.8 แล้วก็ 6.1 3.4 เมกะปาสคาลตามลำดับนะครับผม ในส่วนของค่า ความเครียดสูงสุดนะครับผมสรุปได้ว่าอัตราส่วน 30 70 เนี่ยจะให้ค่าความเครียดที่สูงที่สุด และรองลงมาคืออัตราส่วน 70 30 10 90 90 10 50 50 โดยให้ค่าความเครียดสูงสุดคือ 4.6 4.3 4 3.8 3.1% นะครับผม ตามลำดับ แล้วก็การต่อไปจะเป็นการทดสอบการต้านทานแรงกระแทกนะครับผม เราจะทดสอบตามมาตรฐาน ASTM D 256 นะครับผมสรุปได้ว่ายิ่งอัตราส่วนเส้นใยไฟเบอร์กลาสต่อเส้นใยผักตบชวาสูงขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยค่าพลังงานดูดซับ และค่าแรงกระแทกก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นกัน และจากค่าเฉลี่ยแนวตามแนวเส้นใยนะครับผมจะพบว่าอัตราส่วน 10 90 เนี่ยจะให้ค่าพลังงานดูดซับที่สูงที่สุดและรองลงมาคืออัตราส่วน 30 70 50 50 70 30 90 10 โดยให้ค่าพลังงานดูดซับสูงที่สุดคือ 6.4 3.5 2.2 1.7 0.4 จูลตามลำดับนะครับผม ในส่วนของ ค่าต้านทานแรงกระแทกสูงสุดจะสรุปได้ว่าอัตราส่วน 10 90 เนี่ยจะให้ค่าต้านทานแรงกระแทกที่สูงที่สุดและรองลงมาคืออัตราส่วน 30 70 50 50 70 30 90 10 โดยให้ค่าต้านทานแรงกระแทกสูงที่สุดคือ 66.8 27.3 แล้วก็ 16.6 8.3 2.6 กิโลจูลต่อตารางเมตรตามลำดับเลยครับผม ต่อไปนะครับผมการทดสอบที่3จะเป็นการ ทดสอบการดัดงอตามมาตรฐาน ASTM D 790 นะครับผมสรุปได้ว่ามุมการเรียงตัวของเส้นใยที่มุม 90 องศาเนี่ยจะให้ค่าแรงกดที่สูงที่สุดนะครับผมและนำมาเฉลี่ยกับมุมที่เหลือเนี่ยจะพบว่าในอัตราส่วน 10 90 เนี่ยจะให้ค่าแรงกดที่สูงที่สุดและรองลงมาคืออัตราส่วน 50 50 30 70 70 30 90 10 โดยให้ค่าแรงกดที่สูงที่สุดคือ 140.6 67.5 51.7 38.6 28.4 เมกะปาสคาลนะครับผมตามลำดับเลยในส่วนของค่าความเครียดสูงสุดเนี่ยจะสรุปได้ว่าอัตราส่วน 70 30 เนี่ยให้ค่าความเครียดสูงที่สุดนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นการทดสอบแรงอัดตามมาตรฐาน ASTM D 695 และ D 1621 สรุปได้ว่า โดยเฉลี่ยทุกอัตราส่วนเนี่ยมุมการเรียงตัวของเส้นใยในมุม 90 องศาเนี่ยจะให้ค่าแรงอัดที่สูงที่สุดนะครับผมและนำมาเฉลี่ยกับมุมที่เหลือแล้วเราจะพบว่าอัตราส่วน 70 30 เนี่ยจะให้ค่าแรงอัดที่สูงที่สุดและรองลงมาเกิดอัตราส่วน 30 70 90 10 10 90 50 50 ครับผม โดยให้ค่าแรงอัดสูงที่สุดคือ 8.7 8.6 8.57 3 8.55 8.47 เมกะปาสคาลตามลำดับในอัตราในส่วนของค่าความเครียดสูงสุดนะครับผม อัตราส่วน 70 30 เนี่ยจะให้ค่าความเครียดที่สูงที่สุดและรองลงมาคืออัตราส่วน 90 10 30 70 50 50 และอัตราส่วน 10 90 โดยให้ค่าความเครียดสูงที่สุดคือ 15.9 13.9 13.9 13.5 11.3% ตามลำดับครับผม